ผมผมมีดีลลับอีกอันหนึ่งตู่ไม่ได้บอก ที่ฮ่องกงก็สำคัญนะ ฮ่องกงที่ บอกว่าไปคุยกันเรื่องลูกหลานเนี่ยความจริงมีแม่ไปคุยด้วยนะ สำคัญตรงนั้นเนี่ยมันทำให้เห็นว่าปีศาจฟันน้ำนมเนี่ยกับปีศาจตัวจริงเนี่ย ได้ร่วมมือกันตลอด วันนี้ถ้าเราเห็น ว่าเหลืองกับแดงร่วมกับส้มเนี่ยความจริง เหลืองนะถูกต้ม <laughs> ชัดเจนมากความจริงแดงกับส้มนะเขาคือพวกเดียวกัน จะสังเกตได้ตั้งแต่ ชั้นสิบสี่ ที่ไม่มีกล้องวงจรปิดเนี่ยถ้าผมมีสสหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนอยู่ในมือนะ ผมตรวจทุกวี่ทุกวันน่ะยิ่งกับหมอว่าลงอีกอะนะ มันตรวจไม่ยากหรอกว่าไอ้ชั้นสิบสี่อยู่ไม่อยู่เนี่ยนะครับแต่ไม่ได้ยินสักแอะหนึ่งนะจากพรรคฝ่ายค้านชื่อก้าวไกล อันที่สองเนี่ยนะเรื่องจำนำข้าวเนี่ยหมอวรงค์ออกมาลุยนะก้าวไกลก็ไม่มีสักแอะนะ ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะ ซึ่งเสียหายเยอะมากอันนี้เสียหายเยอะจริงนะครับข้อมูล เอ่อเงินทอนแล้วกันผมว่าเงินทอนเนี่ยเป็นแสนล้านนะครับเพราะว่าระบบมันอยู่ที่คนคุมกุญแจ พี่น้องได้คนละหมื่นได้ดิจิตอลอ่ะใช้บ้างไม่ใช้บ้างอยู่ต่างประเทศอยู่อะไรก็ตามเนี่ยระบบมันโอนสองสามรอบเนี่ยสำคัญที่สุดทำไมต้องเป็นบล็อกเชนทำไมต้องมีคนคุมกุญแจเพราะไอ้คนคุมกุญแจมันจะรู้ว่าเงินสุดท้ายไปอยู่ที่ใคร นะครับไอ้ดิจิตอลทั้งหลายที่มันโทเค็นที่มัน ใช้กันอยู่ไม่ว่าจะเป็นบิตคอยน์หรืออะไรที่มันใช้ซื้ออาวุธได้ซื้อยาเสพติดได้ซื้ออะไรได้ก็เพราะไอ้เรื่องแบบนี้ครับเพราะเม็ดเงินตรงนี้เนี่ย เอาว่าไม่เกี่ยวค่าเงินทอนทำซูเปอร์แอปนะ อันนั้นก็แจกลูกแจกหลานแจกซอฟต์พาวเวอร์ให้ลูกคนนั้นแจกค่าทำซูเปอร์แอปให้ลูกคนนี้อะไรก็ว่าไปนะแต่เงินทอนเนี่ย ก็ง่ายๆห้าแสนล้านคูณด้วยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็แสนล้าน ถ้าคูณสามสิบห้าคูณสี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็สองแสนล้านไอ้นี่ไอ้นี่คือเป้าหมายที่จะเข้ามาเอานะครับ ผม เห็นด้วยนะหลายเรื่องเนี่ยมันจะมาประดังกันหมดในช่วงเดือนมิถุนายน นะครับ พฤษภาเนี่ยก็ ยี่สิบเก้า รอว่าอัยการสูงสุดจะสั่งหรือไม่ ผมให้ความเห็นนิดเดียว ว่า อัยการสูงสุดเนี่ยรับได้ว่ามาขอเดี๋ยวพี่ถาวรเป็นอัยการเก่านะ <laughs> คือมารับขอความเป็นธรรมมาได้แต่จะสั่งยังไง ช่วยเขียนหน่อยว่าสั่งยังไงสั่งไม่ฟ้องที่อัยการสูงสุดเดิมเนี่ยคือร้อยตำรวจตรีพงษ์นิวัฒน์เขียน ฟ้องไปแล้วคนฟ้องเนี่ยอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมอดีตผบทบหลักฐานเนี่ยครบหมดนะครับก็อยากจะดูว่าท่านอสสปัจจุบันเนี่ยสั่งไม่ฟ้องยังไง
พลพลอุดมเดชถูกไหมครับ
ใช่พลเอกอุดมเดชเป็นคนไปไปให้ให้นายฐานพระธรรมนูญไปยื่น หลักฐานครบครับ สั่งไม่ฟ้องเนี่ยมันจะมันจะไปแบบเดียวกับคดีบอสนะผมบอกให้อันนี้ฝากเตือนไว้เลยนะครับ ถ้าจะเลื่อนอีกก็คงไม่มีเหตุผลเลื่อนอันนี้ดูปรากฏการณ์ ยี่สิบเก้าพฤษภา ถัดมาที่ผมบอกว่าไอ้ปีศาจฟันน้ำนมกับปีศาจแท้เนี่ยมันร่วมกันเนี่ยให้ไปดูเลือกสว
ครับ
สวนี่เขาหัวกันมาหมดแล้วนะ ที่ลงสมัคร สี่หมื่น กว่าคนเนี่ยเมื่อวานเช็คว่าทุกวัน เอ่อเริ่มมีบางจังหวัดเนี่ยสมัครไม่ครบผมก็ถามว่าทำไมจังหวัดไม่ครบเขาเขาใช้บ้านใหญ่สั่งห้ามไปลงสมัคร
เหตุผล
อ้าวก็ว่าที่ประธานวุฒิลงให้เห็นคนแรกเลย
อ๋อ
ประธานวุฒิก็มาแล้วก็จะคุมสองสองสภานะครับส่วนส่วนพรรคเด็กเขาก็สู้ร่วมมือกับท้องถิ่นร่วมมือกับ เอ็น จี โอ แต่ว่า ก็จะมาเป็นที่สอง สองอันนี้ยึดสภาได้ก็ เบ็ดเสร็จก็ได้วุฒิสภาแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ไม่ยาก ซึ่ง จะมีการเอาร่างประชามติเข้า นะครับแล้วก็ล้มรัฐธรรมนูญร่างใหม่พอได้สภาสูงครบมีประธานวุฒิชื่อเดียวกับผมเนี่ยนะเรียบร้อย
ครับ
แต่คนละนามสกุลนะ
ครับ
คุมเคยอยู่กระทรวงยุติธรรมคุมศาลคุมองค์กรอิสระได้เนี่ยอันนี้ก็ เบ็ดเสร็จแล้ว นะครับ จากนั้นก็สภาบนสภาสภาล่าง ก็ วิกฤตการเมืองก็อาจจะไปรวมกันหลังรัฐธรรมนูญนะครับก็จะควบคุม
ครับ
ศาลองค์กรอิสระ และก็ทุกๆอย่างหมดนะครับอันนี้คือแผน
อ่ะทีนี้ตัดกลับมา
เรื่องร้อง
เรื่อง อ่าเรื่องร้องหน่อยเนี่ย
อ่าเรื่องร้องเนี่ย
อยากรู้ว่ามันหนักแน่นขนาดไหนเนี่ยนะเราไม่ได้ไปก้าวล่วงศาลรัฐธรรมนูญนะฮะแต่ว่าในฐานะที่เป็นหนึ่งในผู้ร้องด้วยถูกไหมครับ
ใช่ใช่
เอาล่ะเรามาฟังจากตัวจริงเสียงจริงครับผม
ก็ ต้องถือว่าไม่ได้พูดมาเลยตั้งแต่ยื่นคำร้อง
ครับ
ยื่นคำร้องเมื่อวันที่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ส่งประธานส่งไปศาลรัฐธรรมนูญวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมอันนี้เป็นไปตามขั้นตอนไม่ได้รวดเร็วหรือล่าช้าอะไรนะครับเพราะว่าตรวจรายประการแรกเนี่ยตรวจรายชื่อครบถูกต้อง
ครับ
ไม่มีสวคนไหนโง่ขนาดปลอมลายเซ็น
อ่า
นะนะครับเคยมีบางพรรคเคยทำอยู่นะแต่สวไม่มีครับแล้วก็ผู้ใหญ่ทั้งนั้นที่เซ็น ก่อนร่างก่อนตรวจเนี่ยผมว่าผมบอกเลยว่าตรวจสิบสี่ครั้ง ตรวจแล้วก็แก้กันสวนักกฎหมายมาช่วยทั้งในทั้งนอกช่วยกันหมดไอ้ที่ไปบอกคนนู้นคนนี้ ผมบอกเลยผมมาตรวจคนสุดท้าย ตรวจเสร็จยื่นเลยไม่มีใครได้ ได้ตรวจอีกแล้วอ่ะเพราะผมถือว่าตรวจสุดท้ายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถามว่า หนึ่งเนี่ยมั่นใจไหมในคำร้อง ยืนยันว่ามั่นใจ แต่ที่เหลือเป็นเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญละ ทำไมผมถึงเห็นว่า ศาลรับคำร้องวินิจฉัย หกต่อสาม ไม่จำเป็นต้องเก้าต่อศูนย์นะครับหกต่อสามก็ถือ
หกต่อสามครับ
ก็ถือว่ารับแล้ว นะครับส่วนไม่คุ้มครอง ก็เราก็ขอคุ้มครองตามหน้าที่นะศาลไม่คุ้มครองก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าคุณเศรษฐายังบินอยู่เดี๋ยวไปญี่ปุ่นพูดไม่ถูกก็ไม่ว่ากันก็เดี๋ยวมันเป็นการเมือง
ครับ
อ่าก็ให้เขากลับมาแล้วก็ใช้เวลาจากนี้ประมาณสักสองเดือนเพราะฉะนั้นคุณเศรษฐาก็ตอนนี้ก็คงไปคัดคำร้องแล้วคงเห็นชื่อผมแล้วล่ะ ก็เห็นรายละเอียดแล้วความจริงเนี่ย คำร้องอยู่เนี่ยครับไม่เคยปรากฏคำร้องอยู่เนี่ย
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวให้พี่ถาวรช่วยของจริงอยู่เนี่ยครับของจริงอยู่นี่
ของจริง อ่าของจริงอยู่เนี่ยแต่วันนี้เนี่ยคุณทักษิณบอกแล้วนะ
นะครับก็ ฮะ
ว่ารู้แล้วใครอยู่เบื้องหลังตกลงท่านสวสมชายเป็นหนึ่งในเบื้องหลัง
ก็ ก็เป็นหนึ่งในก็เป็นหนึ่งในคนที่ยื่นแล้วก็ทักมาตลอด นะครับแล้วก็ ผมบอกว่า ความจริงผมเป็นผู้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญมา ตลอดนะ
ครับ
ที่ยื่น ในอดีตอะเพียงแต่ว่าคนนำจะเป็นใครนะยื่นตั้งแต่คุณสมัครคุณพรรคไทยรักไทยพรรค หมดอะยื่นยื่นมาหมดแล้วก็เป็นผู้แก้ต่างศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนจะยื่นก่อนจะไปยื่นใครเนี่ยเราก็ดูข้อกฎหมายชัดส่วนศาลจะวินิจฉัยอย่างไรเนี่ยแล้วแต่ศาลนะ
แล้วมั่นใจไหมข้อกฎหมายลองอธิบายให้ท่านผู้ชมได้
เอ่อผมอธิ
ฟังจากปากโดยตรง
อธิบายง่ายๆครับคือกรณีคุณพิชิตเนี่ย มีคำพิพากษานะแต่ใช้คำว่าคำสั่งผมอธิบายอย่างนี้เลยนะ คำสั่งให้คุณพิชิตและคณะสามคนติดคุก หาอ่านได้
ครับ
คนเขียนเนี่ยชื่อท่านมงคล ท่านเป็นอดีตรองประธานศาลฎีกา มงคลทับเที่ยงอีกท่านจำไม่ได้แต่คนสำคัญชื่อ
โอ้
วีรพลตั้งสุวรรณ ซึ่งก็คือต่อมาได้เป็นประธานศาลฎีกา
อ่า
นะทำไมเรียกว่าคำสั่งศาลผมเรียนอย่างนี้ เวลาเป็นเรื่อง ไปศาลชั้นต้นเกิดมีละเมิดอำนาจศาลเหมือนน้องน้องบุ้งหรือหรือหรือเกิดพิชิตไปทำศาลชั้นต้นเนี่ย
ครับ
เขาเรียกว่าคำสั่งศาลแต่ถ้าไม่พอใจคำสั่งศาลเนี่ยอุทธรณ์ได้นะ
ครับ
อ่าพอไปถึงศาลอุทธรณ์เขาเรียกคำพิพากษา
อ่า
ไม่ไม่พอใจศาล ที่อุทธรณ์แล้วนะยังให้ติดคุกอยู่นะ ส่งศาลฎีกาได้อีกเขาก็เรียกว่าคำพิพากษา
ครับ
ในการละเมิดอำนาจศาลแต่ทีเนี้ยเหตุมันเกิดเนี่ย มันไม่ได้เกิดที่ศาลชั้นต้นมันเกิดที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมือง
ครับ
จึงไม่ต้องมาเรียกว่าคำพิพากษามันเรียกว่าคำสั่งศาลเลยแต่ผลคือเท่ากันพิพากษาให้ติดคุกหกเดือน ส่วนคดี สินบนซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปี ศาลได้ถ่ายรูปเงิน ผมเล่าที่ท่านตุลาการเล่าผมฟังแล้วกันนะ
ครับ ครับ
เปิดถุงขนม ไม่เปิดปั๊บก็เจอเป็นเงินสองล้าน
ครับ
ตามในรายละเอียดเปิดเสร็จ ก็ถ่ายรูปไว้ แล้วก็ เรียกมาคืน แล้วจะจบเรื่อง เดิมจะจบแบบนี้นะ
ครับ
โดยลบภาพทิ้งปรากฏว่าท่าน ตุลาการ ในคดี ไม่ยอม
อ่า
ท่านบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเท่ากับ ร่วมรู้เห็นเป็นใจ เพราะฉะนั้นให้ดำเนินคดี และให้กู้ภาพจากมือถือที่ถ่ายไว้ขึ้นมา แล้วศาลเนี่ยท่านก็ลงจำคุกหกปีไอ้สามเดือน
หกเดือน
เอาหกเดือนสามคน แต่คดีสินบนเนี่ยได้ส่งพยานหลักฐานพร้อมคำสั่งนี้ไปให้ตำรวจ และอัยการ
ครับ
อัยการสั่งไม่ฟ้องเนี่ยอัยการสูงสุดชื่ออะไร
ชื่อชื่ออะไรครับว่าที่นายกหรือเปล่า
ว่าที่นายก
ครับ
<laughs> คือคุณ
ชื่อ
ชัยเกษมนิติสิริ
อ๋อ
จะเกี่ยวกันยังไงไม่รู้ล่ะนะก็ตอนนั้นก็จะมีการปล่อยข่าวว่า พิชิตกับพวกติดคุกมานานพอแล้วสมควรแล้วนะแต่จริงๆถามว่าวันนี้ ในแวดวงตุลาการรู้ไหมว่าควรจะโดนคดีสินบนไหมท่านก็มีความเห็นว่าควรจะโดน นะโอเค
ครับ
ทีนี้กลับมาเรื่องว่าทำไมถึงตัดสินใจว่าต้องยื่นศาลรัฐธรรมนูญ วันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดสิงหาคมก่อนที่คุณเศรษฐาจะนำชื่อครม.กราบบังคมทูล ผมได้ออกมาทักแล้ว ได้มาทักเนี่ยไม่มีอะไรกับคุณเศรษฐาไอ้คุณเศรษฐาแล้วไม่มีอะไรคุณพิชิตกับคุณไผ่แต่ทักว่าโดยเอาเอกสารของเลขาธิการคณะรัฐมนตรีสองคนคือคุณธีรพงศ์กับคุณณัฐจารีที่ทำหนังสือ ถึง ผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานกระทรวงทบวงกรมทั้งหมดว่าก่อนนำความใดๆขึ้นกราบบังคมทูลให้มีหน้าที่ตรวจตราให้รอบรอบคอบทั้งหมดผมก็เอามา คุณพิชิตเนี่ยโดนคดีและขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่วงเล็บห้าแน่นอนเพราะปัญหาเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตปัญหาที่สองคือเรื่องของจริยธรรมอย่างร้ายแรง เพราะสภาทนายความ ได้ถอนใบอนุญาตโดยมติชัดเจนว่า ขาดจริยธรรม
ของทนาย
นะแล้วก็ ถอดไปห้าปี ต่อมาถ้าถอดแล้วเนี่ยไปขอยื่นได้ใหม่นะ คำถามว่าวันนี้ทำไมทั้งสามยังไม่ไปขอ
อ๋อไม่ไม่ไปขอ
คำตอบที่ผมยังรอเอกสารอยู่จากสภาทนายไปขอแล้วไม่อนุญาต
ครับ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปตรวจต่อนะ
อ๋อ ขนาดสภาทนายยังไม่อนุญาตนายกรัฐมนตรียังกล้าเอาไปทูลเกล้าอ่า
ทีนี้พอครั้งที่สองเนี่ย ครั้งแรกวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาหนึ่งกันยาโปรดเกล้าลงมา
ครับ
เอกสารชุดนี้ก็ผมก็เห็นแล้วล่ะแต่ผมก็ไม่พูดอะไรเพราะถือว่าเรื่องจบแล้ว นะครับกฤษฎีกาตอบชัดว่า คุณถามมาเฉพาะมาตราหนึ่งร้อยหกสิบอนุหกอนุเจ็ด ทำไมไม่ถามทั้งมาตราล่ะ ว่าคุณสมบัติรัฐมนตรีเนี่ย มันมี คุณพิชิตหรือคนอะไรก็ตามเนี่ยไม่ต้องถามว่าชื่ออะไรนะต้องมีครบไหมคำตอบคือครบครับนะตู่พี่สาวรพี่หมอเราเคยเป็นสสสวกันมาอยู่เนี่ยเรารู้
ครับ ครับ
ว่ามันขาดข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้ยกตัวอย่างง่ายๆนะสสอายุสิบแปดได้ไหม ไม่ได้เพราะว่าเขียนไว้ต้องยี่สิบห้า
ครับ
สวอายุยี่สิบห้าได้ไหมไม่ได้เพราะต้องสี่สิบ ก็เหมือนกันไปถามว่าขาดคุณสมบัติข้อหกข้อเจ็ดไหมแทนที่จะถามมันทุกทุกข้อ
ทุกข้ออ่ะ
อ่าข้อหกเจ็ดมีอะไรติดคุกมาแล้ว สิบปีและพ้นมาแล้วอ่า ใช่ไหมก็ใช่อ่ะอันที่สองก็มาตีความว่าคำสั่งศาลไม่ใช่คำพิพากษาอะไรเนี่ยแต่ไม่ถามเรื่องหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่วงเล็บห้านะครับซึ่ง ย่อๆคือไม่ถามเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตกับเรื่อง
จริยธรรม
จริยธรรมอย่างร้ายแรง ดังนั้น คุณเศรษฐารู้หรือคุณรู้อยู่แล้วว่า คุณพิชิตในครั้งที่หนึ่งที่ไม่นำขึ้นทูลเกล้าเนี่ยกลับมาครั้งที่สอง นำเสนอขึ้นไปอีกเราก็ยังไม่ว่านะถ้าคุณพิคุณเศรษฐาไปตรวจกฤษฎีกา จริงๆปรากฏว่าคุณเศรษฐาก็ให้สัมภาษณ์ใหญ่โตเลยว่ายืนยันว่าคุณพิชิตเหมาะสมได้ตรวจคุณสมบัติเรียบร้อยแล้ว ไอ้เอกสารหนึ่งกันยามันก็เด้งกลับมาที่ผมเหมือนเดิมอีก
ครับ
เอ๊ะ
ไอ้ใครนะใครช่างส่งเอกสารมาให้อยู่เรื่อยอ่าอ่า
ไม่รู้มันลอยมาลอยมานะ
แสดงว่ามีคนรักคุณเศรษฐาคุณทักษิณเยอะ
คือ
ถึงชอบเอาเอกสารลับมาให้ท่านสวสมชาย
กฤษ กฤษดากฤษฎีกาคณะพิเศษเนี่ยผู้ใหญ่ทั้งนั้นนะ
อ๋อ
อ่ามันมันไปให้สัมภาษณ์แล้วเคลมว่ากฤษฎีกาแบบว่า คุณพิชิตโปร่งใสหมดแล้วเนี่ย
ซึ่งเขาเสียสถาบันไม่ได้
ไม่ได้ครับมันก็เลยไปหล่นตรงไหนไม่ทราบมันมาหล่นที่ผม
และการให้สัมภาษณ์นี้ก็เหมือนกับเป็นหลักฐานผูกมัดตัวเอง
ไปผูกมัดตัวเองไม่พอไปบอกว่ากฤษฎีกาคณะพิเศษให้การรับรองคุณพิชิต
เท่ากับคุณเศรษฐาไม่สุจริต
ใช่อ่ารู้หรือควรรู้อยู่แล้วว่าคุณพิชิตเป็นไม่ได้เพราะเอกสารที่คุณทำเนี่ยจากสรคเนี่ยมันออกจากสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะ ใครเป็นผู้บังคับบัญชา นายกรัฐมนตรีนะครับก็สรุปว่า ทำไมถึงต้องร้องคุณเศรษฐา
ครับ
เพราะถ้าร้องคุณพิชิตคนเดียวคุณพิชิตก็ลาออกก็จบแล้ว
อ่า
อันนี้มันก็ทันกันอยู่แล้ว
ครับ
นะว่าต้องร้องคุณเศรษฐาเพราะคุณเศรษฐาเนี่ยมีความผิดมากกว่าคุณพิชิตอีก
ครับ
รู้อยู่แล้วว่าคนไม่มีคุณสมบัติ และมีลักษณะต้องห้ามกลับไปนำขึ้นทูลเกล้าเพื่อให้เป็นรัฐมนตรี ส่วนจะตามไปสั่งใครไม่ไปสั่งใครคุณเศรษฐาก็ไปชี้แจงในศาลเอาแล้วกันแบบวันนี้สนุกมากนะ <laughs> เราได้พูดกันตรงไปตรงมาผมผมคิดว่าหนึ่งเนี่ยในก่อนยื่นเนี่ยนะครับผมบอกแล้วว่านี่ สาวน้อยกว่าข้าว ภูมิธรรมหน่อยนะอันนั้นก็สาวสิบห้าครั้งผมสาวสิบสี่ครั้ง <laughs> แต่ แต่ไม่ใช่ข้าวเน่านะอันนี้ตามข้อกฎหมายนะครับก็ตรวจนะในฐานะ ยื่นศาลรัฐธรรมนูญมาตลอดทั้งเป็นผู้ร้องเป็นผู้ถูกร้องเป็นผู้แก้ต่างครบหมดละสักสิบกว่าคดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เเราได้ตรวจแล้วว่า จะสำเร็จไม่สำเร็จนะหนึ่งเนี่ยศาลรับแล้วนะถือว่าสำเร็จไปขั้นที่หนึ่งแล้วนะครับถ้าถ้าไม่มีมูลนะศาลไม่รับนะครับ
ครับ
อันที่สองเนี่ย ก่อนจะศาลรับเนี่ยคุณพิชิตรีบลาออกเลย นะครับเพื่อตัด ตัดว่าผู้ถูกร้องที่สองไม่อยู่แล้ว
สอให้เห็นว่ามีมูล
เอาความผิดสำเร็จแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ไม่ไม่ทำให้คำพิพากษา หรือคำที่จะต้องไต่สวนคุณเศรษฐาเนี่ยในเรื่องคุณพิชิตเนี่ยนะครับ ถูกยกเลิกนะ เพราะว่าเราร้องว่าคุณเศรษฐาเนี่ยมีพฤติกรรมทางจริยธรรมรู้หรือเคยรู้อยู่แล้วว่า
ครับ
นำรายชื่อของบุคคลที่ไม่ถูกต้องเนี่ยขึ้นกราบบังคมทูลนั้นผิดจริยธรรมไอ้ผิดจริยธรรมจะโดนไปโดนปปชดำเนินคดีศาลฎีกาอาญานักการเมืองต่อนั่นไปว่าอีกช็อตหนึ่งแต่ ผมเชื่อมั่นว่าพฤติการประกอบด้วยเอกสาร คำร้องสิบเอ็ดหน้า เอกสารที่ส่งศาลรัฐธรรมนูญอีกแปดสิบกว่าหน้าเนี่ยเป็นพยานทั้งคำ สั่งศาลทั้งพฤติการการเชื่อมโยงเอกสารของ เลขากฤษฎีกา ชัดเจนหมดนะครับเพราะฉะนั้น มั่นใจว่าคุณเศรษฐาเนี่ย น่าจะ ถูกศาลพิพากษาหรือวินิจฉัยให้พ้นความเป็นรัฐมนตรีภายในสองเดือนนี้
อ่า
เว้นแต่ ชิงหนีลาออกไปก่อน
ซึ่งมีกระแสข่าวมา
ซึ่งความจริงเนี่ย ถ้าศาลคุ้มครอง เมื่อวันศุกร์นะ นายใหญ่สั่งให้ลาออกแล้ว
อ๋อถ้าศาลคุ้มครองว่าหยุดพักปฏิบัติหน้าที่
ให้ลาออกเลยเขาจะพลิกเกมแบบนี้เขาชี้ให้พิชิตลาออกไปแล้วถ้าศาลคุ้มครองความจริงผมก็ดีใจนะ
อ่า
ทั้งที่ขอให้คุ้มครองเนี่ยพอศาลไม่คุ้มครองเนี่ยดีใจยิ่งกว่าอีกเพราะอะไรเพราะเรารู้ถัดไปว่าเขาแก้เกมด้วยการให้คุณเศรษฐาลาออกเลย นะครับอันนี้
ครับ
ก็ถามว่ามั่นใจไหมก็ ยืนยันด้วยข้อกฎหมาย ข้อเท็จจริงประกอบหลักฐานนะครับว่า เอ่อเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องการเมือง
คือไม่ได้ทำมั่วๆเหมือนที่สวบางคนออกมาพูด
อันนั้นน่ะมั่ว
อ้าวไอ้คนพูดอะมั่ว
คนพูดน่ะมั่วนะเพราะไม่ได้อ่านของจริงนะครับแล้วก็ไม่ได้อ่านเอกสารก็ไม่ว่ากัน
ครับ
แล้วก็ยืนยันว่าสวชุดนี้อยู่ปฏิบัติหน้าที่ จนกว่าจะมีสวชุดใหม่ไม่ใช่สวรักษาการ
ไม่ใช่รักษาการยังทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญตามปกติ
ทุกมาตรายกเว้นมาตราสองเจ็ดสองที่มาจากบทเฉพาะกาลเรื่องเลือกนายกที่เหลืออีกทุกมาตราอยู่ครบเลย
ครับ
ผมยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนว่าถ้าสวชุดนี้อยู่ปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้นะ ก็ควรลาออกไปหมด ไม่ต้องรับเงินเดือนไม่ต้องประชุมกรรมาธิการ
ครับ ครับ
อาทิตย์หน้าเนี่ยจะตั้งกรรมาธิการตรวจสอบประวัติอัยการสูงสุดตรวจสอบประธานศาลปกครองสูงสุดพิจารณากฎหมายเรื่องสมรสเท่าเทียมยังอยู่นะพิจารณากฎหมายปปทยังอยู่นะกรรมาธิการสามัญยี่สิบหกคณะยังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ตามกฎหมายเนี่ยทำอยู่เหมือนเดิม
ครับ
องค์กรอิสระที่ถูกเขียนในรัฐธรรมนูญแบบนี้ไม่ว่าจะปปชกกตเนี่ยถ้ายังไม่ครบอายุเจ็ดสิบเนี่ยแต่ครบวาระเนี่ยให้อยู่ปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีคนใหม่เข้ามาแทน
ครับ
ประธานศาลรัฐธรรมนูญก็เช่นกันในคราวที่แล้วนะครับ อยู่จนกว่าจะมีคนใหม่เข้ามา
ซึ่งในระหว่างนั้นก็ท่านก็ยังทำหน้าที่ตามปกติ
ก็ศาลรัฐธรรมนูญหลายท่านเนี่ยตัดสินไปไม่รู้กี่คดีนะปปชเนี่ย เป็นพันคดีเป็นร้อยคดีหลายท่านนะครับเพราะฉะนั้นสวเนี่ย
ครับครับ
เหมือนกันในรัฐธรรมนูญ เว้นแต่อยู่ชุดเดียวคือคณะรัฐมนตรีที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบแปด หนึ่งร้อยหกสิบเก้าว่า อยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปแต่มีเงื่อนไขให้ทำได้แค่นี้ อันนี้ชัดเจนนะครับว่า
ซึ่งรัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้ชัดเจนครับ
อันเขียนอันนี้ไม่เขียนก็คือทำได้ทีนี้ความมั่นใจว่าคดีไป จบในสองเดือนไหมจบในสองเดือนเว้นแต่คุณเศรษฐาจะ
ลาออก ครับอันนี้หลังจากฟังท่านสวสมชายแล้วก็เดี๋ยวต้องไปรอว่าหมอดูจะทำนายหรือไปหรือไม่ไปนะกลับมาที่กลับมาที่นะครับว่าสวหลังจากเลือกเสร็จเนี่ยนะครับ
ครับ
ตอนนี้ผมเรียนเลยข้อมูลข่าวสารที่ไหลมาที่สถาบันทิศทางไทยนะครับ จ้างสมัครหัวละหมื่นก็มีนะฮะบางจังหวัดไม่ครบตอนนี้เนี่ยคือ มาคำนวณง่ายๆนะครับแต่เดี๋ยวผมเกริ่นให้สักนิดหนึ่งว่า คือจ้างหัวละหมื่นเนี่ยนะครับในจังหวัดที่มีอยู่แค่สามอำเภออย่างนี้ยกตัวอย่างเป็นต้นเนี่ยนะสมัครเลยยี่สิบคนยี่สิบคนยี่สิบคนเนี่ยนะเขาสมัครจนเต็มอัตราเนี่ยใช้เงินไม่กี่ล้านบาทนะซื้อถูกกว่าตอนที่เลือกตั้งนั้นอีกขอเชิญท่านสมชายขยายความ
ถูกถูกกว่าเลือกตั้งสวปีสี่สาม เยอะมาก
ครับ
ถูกกว่าเลือกตั้งสว ปีห้าหนึ่งที่ทำงานร่วมกับผมนะสวห้าหนึ่งเนี่ยเขาก็เล่าให้ผมฟังว่ามาจากจังหวัดนี้ยากมากต้องอาศัยบารมีพรรคการเมืองถ้าซื้อเสียงต้องซื้อทั้งประเทศทั้งจังหวัดเนี่ยใช้ประมาณ
ครับ
ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ ล้านบาทต่อคน
ครับ
นะครับสวชุดนี้ใช้เงินนิดเดียว เพราะอะไรก็ลองนับคนนะครับบ้านใหญ่กับ พรรคเด็กเขาทำแบบคล้ายๆกันนะครับแต่เขาหัวกันในสวเดี๋ยวจะบอกว่าหัวกันยังไง ตอนนี้เนี่ยเมื่อวานถ้าเห็นภาพที่ลงผมลง Facebook กันนะ คนแก่คนเฒ่าเดินเป็นแถวเลยครับขึ้นรถกระบะมาห้าคนชุดละห้าคนห้าคน
มาสมัครสว
มาสมัครชุดนี้ลงสตรีชุดนี้ลงผู้สูงอายุชุดนี้ลงเกษตรกรเป็นชุดๆค่าจ้างเนี่ยผมเอาอาจารย์พิชัยแล้วกันนะนิด้านะตัวเลขค่าจ้างตั้งแต่ สองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
อันนี้ตัวเลขนี้ได้เลยนะ
นี่ได้เลยนี่ได้เลยนะค่าสมัคร สองพันห้าร้อย จ่ายให้แต่ค่าจ้างเนี่ย สองพัน เก็บหัวคิวห้าร้อยนะ เคยให้ไป ห้าพัน เก็บหัวคิวห้าร้อยก็เอาคนแก่คนเฒ่ามาสมัครหมด แล้วไม่บอกอะไรเลยนี่ผมก็ข้อมูลบางจังหวัด ก็ บอกว่า เขาให้มาสมัครยังไม่บอกอะไรเลยกรอกให้เสร็จเลยเซ็นชื่ออย่างเดียว แล้วเดี๋ยวพอได้แล้วเขาจะบอกเองว่าทำอะไรต่อไปในช็อตที่สองที่สามเพราะกระบวนการหัวเนี่ย ง่ายมากถูกมากและจัดหัวได้ทั้งประเทศ ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เหมือนสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติที่เคยถูกยุบไปแล้ว
ครับ
ซึ่งขบวนการนี้ผมได้ค้านแล้วว่ารัฐธรรมนูญหมวดนี้จะเป็นปัญหาในอนาคตซึ่งบัดนี้มาถึงเวลาแล้ว ทีนี้หัวได้เกิดอะไรขึ้นเราก็เห็นชื่อ คนนำทัพหน้าประกาศตั้งแต่วันแรกเลยคือคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ลงที่แม่ริมเชียงใหม่
ครับ
เพื่อส่งสัญญาณว่า กลุ่มพรรคการเมืองจะ เดินหน้า ในสว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น คุณสมชายจะได้ไม่ได้ผมไม่รู้แต่ขบวนการเวลามานะ ลงไปแบบคุณสนธิญาณคนเดียว คุณตู่ลงคนเดียวบอกว่าลงลงคนเดียวยังไงก็สอบตกผมเคยบอกคุณรสนาไปแล้วว่าคราวที่แล้วเนี่ยลงก็สอบตกเพราะขบวนการจะบล็อกไม่ให้เข้านะครับ เเพราะฉะนั้นเวลามาต้องมาเป็นทีมเป็นทีมคือมาหัวมาเลือกกันเองถามว่าหัวง่ายยังไง กกต นักวิชาการที่เขียนรัฐธรรมนูญท่านจะบอกว่าเขาทำไว้สามชั้นแล้วผมบอกว่าอย่าไปถามนักวิชาการ โลกสวย เวลาจะโกงเนี่ยให้ไปถามนักพนัน
ฮะ
มันตอบผมภายในห้านาทีเลยว่าโกงยังไง
อ่า
เพราะฉะนั้นวิธีโกงไม่มากยากหรอกใส่เสื้อ สีส้มเหมือนกันใส่เสื้อสีแดงเหมือนกันใส่แว่นตาเหมือนกันแค่นี้ก็รู้แล้วว่าจะจะจัดยังไง
อ่า กระดงกระดุมอะไรก็ว่าทีนี้แต่ถ้าวุฒิสมาชิกเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเกินครึ่งเนี่ยมาจาก
อ่าว่าไป ครับ
เรียกว่าสายของพรรคเพื่อไทยกับกลุ่มก้าวหน้าหรือสายของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะฮะ มันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตข้างหน้ากับหน้าที่ของสวที่มีมันมีความสำคัญยังไง
ผมเรียนว่าไม่ใช่มาเกินครึ่งนะ มาเต็มสภาสองร้อยคนเลย
ฮะ
คนที่จะได้หลุดเข้ามาเนี่ยนะ พรรคอื่นเนี่ยนะนิดหน่อย
ครับ
อ่าไอ้ไอ้สวโด่งดังเนี่ยนะถ้าไม่ไปพึ่งกลุ่มหัวเนี่ยมาไม่ได้หรอก
ครับ
อ่าโอเคทีนี้จะทำอะไรครับหนึ่ง เบื้องต้นเลยนะครับสวมีหน้าที่กลั่นกรองกฎหมาย เสนอกฎหมายอะไรมาก็ตามเนี่ยสวก็แก้ซะหมด
ครับ
แต่พวกผมเนี่ยอาจจะเป็นทำให้ที่รำคาญเขาเพราะแก้เขาอยู่เรื่อย การส่งอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองคือโหวตให้ความเห็นชอบองค์กรอิสระ
ครับ
ตั้งแต่ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เดี๋ยวจะครบวาระ
ถ้าเขาเพราะถ้าเขาคุมสวเขาก็สามารถที่จะเลือกองค์กรอิสระ
เลือกไปก่อนอย่างนี้เลยครับ
ฮะ
เลือกไปตั้งแต่คนสรรหาเลย
ฮะ
คนสรรหาเนี่ยไปกำหนดที่องค์กรอิสระก่อน
ก็เป็นหน้าที่สวเหมือนกัน
แล้วส่งมาเลือกเสร็จเลือกนายเอ
คนสรรหาเป็นหน้าที่สวเหมือนกัน
ไม่คนสรรหาจะมีองค์กรเช่นประธานศาลฎีกามีอะไรเงี้ยแต่ว่าเสียงข้างมากจากองค์กรอิสระเนี่ยจะเป็นคนเลือกมา
ฮะ ฮะ ครับ
จากนั้นมาให้สวตรวจให้ความเห็นชอบ
ครับ ครับ
ถ้าไม่ใช่พวกไม่ยอมตกลงด้วย ก็ให้สวชุดที่สั่งเนี่ยโหวตตก
อ่า
อ่าทีนี้
ตอนตอนสรรหา
ตอนสรรหาใครบ้างตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
กรรมการปปช
อ่า
กรรมการการเลือกตั้ง
กกต
กกตคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินไอ้ดิจิตอลเนี่ยไม่ต้องไปตรวจแล้วเพราะคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินจะเสร็จทั้งหมดอ่ะ
ครับ
ผู้ว่าตรวจเงินแผ่นดิน
ครับ
อัยการสูงสุด
อ้าว
ประธานศาลปกครองสูงสุดตุลาการศาลปกครองสูงสุด พอไหมยังมีอีกไอ้กรรมผู้ตรวจการแผ่นดินอีก
ผมคิดว่าเราคงจะเห็นแววแล้วว่าประเทศชาติเราจะเป็นยังไงในวันข้างหน้าหลังจากที่เขารวบสวทั้งหมดไปแล้วเขาเป็นพรรครัฐบาลเอง
สิ่งสำคัญมากกว่านั้นคือการที่กำลังจะร่างรัฐธรรมนูญใหม่
ครับ
ซึ่ง ตกลงกันไม่ได้อยู่แค่หมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ย
ครับ
แต่อย่าลืมนะครับว่าแม้ก้าวไกลจะยอมหรือไม่ยอมก็ตามเนี่ย เกิดร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่เนี่ยโครงสร้างตั้งแต่สส เปลี่ยนแบบไหนสวเปลี่ยนแบบไหนคณะรัฐมนตรีเปลี่ยนแบบไหนอำนาจรัฐธรรมนูญในแต่ละมาตราที่
ครับ
ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นอกเหนือจากหมวดหนึ่งหมวดสองอีกสามสิบแปดมาตราถูกเปลี่ยนแบบไหน
ผมผมเติมเป็นคำถามที่เดี๋ยวไว้ถามทุกท่านเนี่ยนะครับ ถ้าสวเป็นของเขาแล้วก็เขาไปตั้งรัฐบาลกัน ระหว่าง พรรคเพื่อไทยกับพรรคปีศาจฟันน้ำนมผมชอบมากศัพท์นี้นะฮะ เอ่อการแก้รัฐธรรมนูญก็เป็นไปได้ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
แก้ได้ทุกหมวดถูกไหมฮะ
แก้ได้ทุกหมวดทุกมาตรา
ทุกหมวดทุกมาตราครับผมไอ้นี่ถือว่าค่อนข้างที่จะ
แล้วองค์กรอิสระที่มีตัวอย่างหลังสวปีสี่สาม
อันตราย ครับผม
ช่วงท้ายๆอ่ะ
ครับ
ที่มีกกตที่พี่ถาวรไปแจ้งติดคุกเนี่ย
อ่า
ก็มาจากสวไม่ใช่หรือ
มาจากสวเลือกตั้ง
ใช่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ซื่อสัตย์โดยสุจริตก็มาจากสวไม่ใช่หรือ
มาจากอ่า
เพราะภาพที่จะเห็นหลังจากนี้ไปถ้าสวชุดนี้เปลี่ยนได้สำเร็จ อันนี้ร้ายแรงมาก